ครับผมนายพงศธร กิจจาภรณ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายทรงวุฒิทองเจริญครับ
วันนี้นะครับเรามาถ่ายสารคดีที่วัดกำแพงบางจากนะครับ เดี๋ยวเชิญชมบรรยากาศรอบๆวัดได้เลยครับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศรอบๆโบสถ์วัดกำแพงบางจากครับ
นี่ก็เป็นตัวโบสถ์ปัจจุบัน
ด้านซ้ายมือจะเป็นโบสถ์เก่านะครับผม วัดกำแพงบางจากนะครับ เป็นวัดโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่ในเขตธนบุรีนะครับ เป็นวัดขนาดเล็กที่มีการวางผังได้อย่างลงตัว แต่ยังคงรักษาสภาพเดิมของโบราณสถานไว้ นี่นะครับเป็นอุโบสถเก่าสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ เป็นวิหารหลังเล็กอยู่นะครับ ค่อนข้างเล็กนิดนึง วิหารหลังนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัย บางส่วนเป็นพระพุทธรูปเครื่อง ซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยรัตนโกสินทร์ ลักษณะพระอุโบสถนะครับ เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย แต่วัสดุไม่ได้ประดับส่วนต่างๆ ได้รับอิทธิพลศิลปะจีนเป็นแนวพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สามครับ ในบริเวณวัดกำแพงบางจากครับ มีเจดีย์มุมไม้เจ็ดองค์ครับ ประกอบด้วยเจดีย์มุมไม้ขนาดใหญ่สององค์ครับ องค์แรกจะอยู่ทางด้านทิศใต้ของพระอุโบสถ และฐานเจดีย์ด้านนอกครับ จะตั้งอยู่เสมอกับแนวกำแพงวัด องค์ที่สองครับ อยู่ในบริเวณรั้วชาวบ้าน บริเวณปากคลองฝั่งตะวันตกบ้านศิลปินครับ เจดีย์ทั้งสององค์มีความสูงประมาณหนึ่งสิบเมตร ปัจจุบันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาครับ หากย้อนเวลากลับไปได้เมื่อวัดยังคงสมบูรณ์อยู่คงจะสวยงามไม่แพ้วัดหลวงวัดบางอื่น
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในของพระอุโบสถนะครับ มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงดงามมากเลยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ ส่วนทางด้านขวาของโบสถ์นะครับ ก็จะมีเป็นโบสถ์เล็กที่เป็นโบสถ์หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะครับ ให้ ประชาชนเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของ ตลาด ริมน้ำคลองบางหลวงนะครับ ทำบุญไหว้พระเสร็จก็สามารถมารับประทานอาหารตรงแถวนี้ได้นะครับ บรรยากาศดีครับผม ลมเย็นมากเลย ให้อาหารปลาได้ด้วยครับผม พวกเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ